ค่ะวันนี้นะคะมาพบกับช่องเดียร์ ณัฐชา ลำเพลินโชว์ Official ค่ะวันนี้เฮาก็ได้มาประชุมเด้อค่ะ ว่าพรุ่งนี้เราจะไปงานกันนะคะ ไม่ไปกับฉันเหรอ ไปด้วยกันดิ
เออชวนน้องอะคิดถึงน้องเหรอ
เราจะไปงานกัน อย่ามั่นหน้า
นี่ผิว
นะคะ เฮามาคุยกันว่ามื้ออื่นนี้เฮาสิเดินทางไปจั่งใดมีหม้องนั่งจั่งใดหยังซี้แม่นบ่ค่ะ
บอ
เราได้นั่งด้วยกันนะคะ เป็นเพื่อนซี้ต่างวัย แล้วก็ อันนี้วัยชรา
ไม่นะไม่อัน นี้ไว้ เอ
อันนี้วัยชราอันนี้วัยรุ่น
อ ก็วัยรุ่นอย่างตลก
นะคะ ตอนนี้เราก็สิไปเปลี่ยนลังมาขึ้นรถก่อนนะคะ
เจ้าเนี่ยเปลี่ยนชุดใส่ชุดเดินใหม่เลย
สุผู้สุคน เป็นหยัง
ที่ไปเปลี่ยน เขาสิเอาร่างขึ้น
เออเออก็สิไปเปลี่ยนติล่ะ นี่นะคะ
ไปใส่ด้วยนะ
ไปถิ้มขยะค่ะพี่
พูดก็ได้พูด
ฮึ
เจ้าพัสดุพอ
เอา เออ ลืม
พูด
นี่นะคะ โอ๊ย มันคือย้อนแสงว่ะ แก้มคุยกับท่านผู้ชมหน่อย
คุยเอียง
อุ๊ยเฮ็ดไปเฮ็ดมาคนท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเราก็วินหัว
เออช่องหนูอะมีแต่คนมาคอมเมนต์บอกให้หนูถือกล้อง
ฮาก โอ๊ยจักแม่นจับกล้องหยังดอก
<laughs> ถือกล้องดีๆว่าติ
เออ ท่านผู้ชมฮาก ท่านผู้ชมฮากแตก ว่ามันกิ
โอ้ย
น ต้องกินยาเซาฮาก
เออ
ท่านผู้ชมอะ
เพิ่นเบิ่งเลยอยากหากออกมาเลย
แม่น สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราก็มารับพัสดุกันก่อนนะคะ เพื่อพรุ่งนี้เราจะได้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพ่อ
นี่เราจะได้เอาของไป งานกัน เย้
มาค่ะมาคนละคันค่ะพ่อ ของเจ้าอีกอันนึงอยู่ในรถ
รถพี่ถึงเหรอ
นะเอามาให้ตำรวจละ
คิมเอาไหมนี่คิม
ไหน ไป
เดี๋ยวหาอีกก่อนเที่ยงจำบ่ได้มาหลายแก้ว น้องแก้มปนัดดาว่าซั่น
ตลก บ่มีตรงนี้น่ะ
อันนี้ก็ขิม
พี่คิม
ที่หลายอันเถอะ จ้ะ ผู้ส่งฉังฉีหาชัวชาเฉยภาษาหยังเหรอ ภาษาหยังก็บ่รู้ แก้มปนัดดา เบิดแล้ว นะจ๊ะ ไปกันต่อ
ทีม
เออว่าลืม
เออ
แม่คะหนูขอถิ่มขยะหน่อยเด้อค่ะ เดี๋ยวเด้อค่ะท่านผู้ชมหนูสิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง บรรยากาศยามเย็นนะคะทุกคน นี่นะคะ เฮาก็สิไปเปลี่ยนเอาลัง อุ๊ย หน้าเป็นไปปะเนี่ย เฮาก็สิไปเปลี่ยนเอาลัง เอาชุดแดนเซอร์มาใส่กับลังใหม่นะคะ เพราะว่ามันหลายแฮงแหมชุดก็เลยต้องเปลี่ยนใหม่ ไปกันเลย ไปกันต่อ เฮาก็สิมาแกะของกันนะคะ แม่สั่งชุดให้ขอบคุณแม่นุ้ยนะคะสำหรับชุดนางเงือกแล้วก็ เพิ่นอิหยังแนวใส่แขนนะคะ ชุดลำเรื่องนะคะ นี่ขอบคุณนะคะ สวยมากๆเลย อันนี้ก็สิเป็นน่าจะเป็นชุดเงือกนะคะ แต่มันก็แอบบางอยู่นะคะเนี่ย นะคะ เราจะไปงานกันที่ชัยภูมินะคะ มื้ออื่น งานที่ชัยภูมิเด้อค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะ มาให้กำลังใจพวกหนูได้เด้อ ชัยภูมิแล้วก็โคราชแล้วก็สิทั่วกทมนะจ๊ะ ก็จะเป็นบรรยากาศตอนนี้ตอนเย็นยามเย็นคุณครูนัดประชุมนะคะ นั่งรถบัสไปกับน้องๆกับพี่ๆ ไปงานกันนะคะ ชอบอันนี้มากเลยเดี๋ยวหนูไปแกะให้ดูนะคะ นี่ อุ๊ย สวยมาก อุ๊ย สวยมาก นี่นะคะ หน้าใส่แขน เพื่อความเป๊ะความปัง หนูชอบมากเลยค่ะแม่ สวยงามมากเลยนะคะ หนูเพิ่งไปขนของลงลังแล้ว เพื่อที่มื้ออื่นสิได้เดินทาง มื้ออื่นเพิ่นก็น่าจะเดินทางแต่เช้าเด้อค่ะ เพื่อไปทำการแสดงที่จังหวัดชัยภูมิ นี่ อันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศ ในการขนของนะคะ ความสิขนของ ขึ้นรถ เวทีก็เก็บหมดแล้ว นี่
สวัสดีค่ะน้องเดียร์ ณัฐชาค่ะโยยอดฟอดด้วยกันจ้า
จ้า เออ เห็นว่าเขาบูลลี่หนูว่าหนูว่าโหยอนฟ้อนใส่กันเด้อหนูว่าจั่งซี้ล่ะ เขาว่าโหยอนใส่หนูว่าซั้น แล้วก็จะพูดคุยกันไปเรื่อยๆนะคะ เป็นยูทูบเบอร์ก็ต้องคุยเก่งใช่ไหมคะ แต่ว่าอันนี้ยังคุยบ่เก่งปานใด เดี๋ยวจะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆเด้อค่ะ ไปกันไปกันไปกัน ไปดูบรรยากาศการยกของขึ้นลังกันนะคะ ว่าจะสนุกขนาดไหน ไปเลยไปเลยกำลังเดิน อากาศร้อนแต่ว่าใส่เสื้อแขนยาว เป็นวัยรุ่น วัยรุ่น LA อุ๊ย นาน จะลืมกุญแจรถกับกระเป๋าไม่ได้นะคะ หนูเป็นคนขี้ลืมเดะค่ะ ลืมเก่ง ไปกัน เดี๋ยวจะตัดภาพไปที่บรรยากาศนะจ๊ะ กำลังชุลมุนกันเลยเด้อค่ะเด้อ ความสิชุลมุน ยกลังแล้ว เบิ่งยายผึ้ง ยูทูบเบอร์ติ แม่นเป็นยูทูบเบอร์เดะ มีช่องของตัวเองยัง
เขาสิไปปอบโผล่ไปทันก็ตอบแชทจักเทื่อ
ยายผึ้งกำลังมาลุงตุงนังนะคะ ความสิมาลุงตุงนัง ในการเก็บของของเธอคนนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้ครูผึ้งด้วยค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะเฮ็ดยัง
แม่ใหญ่มาเฮ็ดหยังน้อแม่ใหญ่
เอาของใส่ลังค่ะ
อันนี้มารับจ้างบ่จ้า
แม่นจ้า
สวัสดีค่ะยูทูบเบอร์ใหม่
รับจ้าง
สวัสดีค่ะ
น้องเดียณัฐชา ลำเพลินโชว์ Official นะคะพี่น้องค่ะ
ค่ะ ฝากติดตามด้วยเด้อค่ะ
ขิม ได้ไหม
อันนี้ก็
ขิมได้ไหม ถ้าได้ไม่ได้เอามาใส่ของพี่
เออ
เก่งแม่โอ้ ช่องสิบินมาเนี่ย
ขออนุญาตตัดภาพนะคะ เออ ม่วนหลาย
สวัสดีค่ะ ฝากช่องครูพึ่งชื่อช่องว่าพึ่งสุดารัตน์ลำเพลินโชว์ Official ค่ะ ฝากพ่อพ่อแม่แม่ช่อง ต้นหลิวไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้องพึ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่
มาขายของ
ค่
ะ
เก่งเด็ดสู
ะเออ ธรรมดาละยูทูบเบอร์ใหม่เนาะก็ต้อง
มือเดียวได้พัน
เว้าเป็นธรรมดา เออดีใจนำเพิ่นดีใจนำเพิ่น
ตอนนี้ 1,400แล้วค่ะ
ขายมาได้กับ1,400แล้ว
ค่ะ
หาซ่องอย่างนี้น้องอย่างนี้ซ่อง
ดีใจนำเพิ่น
ช่องเอก
อย่าง
ลำเพลินโชว์ Official ครับ ตัดชนวลิตออกนะครับ <laughs> คนเขียนมาถือครับผม
อ๋อน้องเอกลำเพลินโชว์ Official เอา
ครับผู้ติดตาม
อ้าว
แบบพี่น้องไปติดตาม
160 ครับผม
ยูทูบเบอร์เขาก็ทำแบบนี้
160บ้านนวดพัน
ลงแล้ว 8 คลิปครับ
จริงๆ ใช่ไหมคะ ยูทูบเบอร์เขาทำแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ไม่ปกติเขาถือกล้องอย่างเงี้ยเขาถือกล้องหน้าถ่ายไปเอง
น่ะ อ้าว
เออเนี่ยกำลัง
กล้องหลังก็สวยเหมือนกันนะคะ
เรากำลังถ่าย
เออกล้องหลังสวยกว่า แล้วแต่ถ้ามันถ่ายไม่เห็นแต่ครึ่งหัวนะ <laughs> ถ้าถือดีนะ
นี่ ล้างหนักคัก
แมนตารางเป้ากับดักแล้ว
แล้วคือสภาพ
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศในการเตรียมตัวในการที่จะเดินทางพรุ่งนี้เป็นงานเจ้าภาพ
คุณถึงคุณ ยกล่าง
งานเจ้าภาพงานแรกแม่นบ่คะมื้ออื่นนี่
อ้าวไปด้วย
เออเหยียบตีน ยูทูบ
แน่คือไป
นะคะเตรียมตัวไปงาน
เบอร์เหยียบตีนผม
ไปมาเนี่ยเบาดำอยู่
พรุ่งนี้นะคะ ผู้ใดอยู่ใกล้
ฝากส่อง
ชัยภูมิไปให้กำลังใจได้เด้อค่ะ หรือว่า
ขับรถ
คนไหนบ่สะดวกก็ มันมีกลุ่มปิดนะคะทุกคนอยู่ใน ช่องทางการอันนี้อยู่ใน เพจสาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะ ไปจับจองซื้อกันได้ ระเบิดอะไรอะ คลิปนี้ก็ต้องฝากไปก่อนเด้อค่ะ ฝากพ่อๆแม่ๆติดตามแหน่เด้อ ยูทูบเบอร์น้อยใหม่ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ แม่นหยัง รถไต่ถัง รถไต่ถัง